ในการจัดงานวันครูปี 2564 ที่ผ่านมา เราต้องมาจัดแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด และกิจกรรมที่สำคัญหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมวันครูก็คือ การมอบรางวัล อันทรงคุณค่าของคุรุสภา ซึ่งมีจำนวน 9 รางวัล ผู้รับรางวัล 941 คน จากสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถจะจัดการพิธีการที่ทรงคุณค่าการมอบรางวัลได้ จึงรอการมอบรางวัลในช่วงเวลาที่เหมาะสมเมื่อโควิดคลี่คลาย แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ ก็ดูเหมือนยังไม่คลี่คลาย ถ้าหากยังไม่ได้มอบรางวัลแก่คุณครูและผู้ประกอบวิชาชีพ ที่จะนำรางวัลไปใช้ ก็ทำให้อาจจะล่าช้าต่อไปและอีก เป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีความพร้อมเมื่อไหร่ ในการที่จะสามารถเชิญคุณครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลมารับรางวัลที่หอประชุมคุรุสภาได้ ในการนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการที่จะดำเนินการส่งผ่านรางวัลต่างๆ ภายใต้ข้อจำกัด ไปยังผู้ได้รับรางวัลทั้งหลาย ซึ่งมีหลายรางวัลครับ รางวัลแรกคือรางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติประจำปี 2564 จำนวน 7 คน ได้โล่ประกาศเกียรติคุณ 2. รางวัลคุรุสภา ประจำปี 2563 ระดับดีเด่น และระดับดีจำนวน 27 คน จำแนกเป็นระดับดีเด่นจำนวน 9 คน เป็นโล่ประกาศเกียรติคุณ และเข็มทองคำคุรุสดุดี ระดับดีจำนวน 18 คน ได้รับเข็มกระไหลทอง เข็มคุรุสดุดี 3. รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น เพื่อรับเข็มเชิดชูเกียรติ พระนามาภิไธยย่อ สธ.จำนวน 8 คน โดยจะได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระนามาภิไธยย่อ สธ.และโล่ประกาศเกียรติคุณ 4. รางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่น เพื่อรับเข็มเชิดชูเกียรติพระนามาภิไธยย่อ กว จำนวน 6 คน จะได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระนามาภิไธยย่อ กว และโล่ประกาศเกียรติคุณ 5. รางวัลครูผู้สอนดีเด่นจำนวน 23 คน ประกอบด้วยระดับดีเด่นจำนวน 9 คน ได้โล่ประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติ ระดับดีจำนวน 14 คน ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ 6. รางวัลผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมจำนวน 61 คน ได้โล่ประกาศเกียรติคุณ 7. รางวัลผลงานวิจัยของคุรุสภาจำนวน 5 คน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ 8. รางวัลประกวดสื่อส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพ ประเภทหนังสั้นจำนวน 12 คน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และ 9 รางวัลครุสดุดีจำนวน 792 คน ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาอยากจัดพิธีมอบรางวัลที่สมคุณค่าอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี แต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ภายใต้สถานการณ์โควิด ในการเชิญมารับรางวัลจากนายกรัฐมนตรี จากรัฐมนตรี ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการส่งรางวัลต่างๆ ส่งไปที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เพื่อไปมอบในระดับจังหวัดต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับรางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติ และรางวัลคุรุสภาที่มีจำนวนผู้รับรางวัล 34 คน อาจเชิญมารับรางวัลที่คุรุสภา ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดของสถานการณ์โควิด อยู่ระหว่างการประสานความเป็นไปได้ครับสำหรับรางวัลอื่นจำเป็นต้องมอบให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดไปดำเนินการมอบในระดับจังหวัดต่อไปครับ